สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 77 นะคะ ในแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ จะให้เขียนคำที่ผสมด้วยสระที่กำหนดให้นะคะ สระที่คุณครูกำหนดให้ก็จะอยู่ด้านหน้านะคะคำที่1เป็นสระแอะนะคะ คุณครูจะเขียนคำว่าตอแอะแตะนะคะ สระที่2คือสระเอค่ะ คุณครูจะเขียนคำว่ากอเอเกลอเอเลเกเล สระที่3ก็คือสระแอะค่ะ คุณครูจะเขียนคำว่าพอแอะแพะ สระต่อไปนะคะครูเป็นสระแอค่ะครูจะเขียนคำว่ากอแองอแกง สระต่อไปก็เป็นสระโอนะคะครูจะเขียนคำว่าตอโอโตโตตีโต สระต่อไปเป็นสระโอนะคะคุณครูจะเขียนคำว่าบอโอโบ สระต่อไปเป็นสระอค่ะ คุณครูจะเขียนคำว่าพออเพาะ สระสุดท้ายก็เป็นสระอนะคะคุณครูจะเขียนคำว่าดออกอดอกมอไอไมไมโทไม้ ดอกไม้ ลูกจะดูของครูก็ได้หรือจะคิดคำเองก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อด้านล่างให้คุณครูพิตาลด้วยนะคะ ก่อนเก็บนะคะให้ลูกฝึกอ่านคำที่ลูกเขียนมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการทบทวนสระแล้วก็ได้ฝึกอ่านคำไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่กับครูพิตาลในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ